จะเป็นอย่างไรครับ ถ้าสมมุติว่าคุณคือคนที่ฉลาดที่สุดในโลก แล้วสิ่งที่คุณจะนำความฉลาดไปใช้ได้เนี่ย คือการสร้างอาวุธทำลายล้างที่จะเปลี่ยนแปลงโลกนี้ไปได้ตลอดกาลครับ กับหนึ่งหนังอัตชีวประวัติของผู้กำกับผู้มากวิสัยทัศน์ Christopher Nolan กับการกำกับหนังชีวประวัติเรื่องนี้ของ Oppenheimer วันนี้เรามาหาคำตอบกันครับ Film Force Review ยังอยู่กับศิวาเหมือนเดิมนะครับ กับ Film Force พอดแคสต์แบบนี้นะฮะ เรามารีวิวหนังกันทุกสัปดาห์อยู่แล้ว แต่ว่าสัปดาห์นี้อาจจะเลื่อนๆหน่อยหนึ่งนะฮะ Oppenheimer ครับ นี่คือหนังชีวประวัติที่ทำให้เราได้รู้ถึงชีวิตของดรเจโรเบิร์ต Oppenheimer นะครับ นี่คือหนึ่งในผู้ที่เป็นบิดาแห่งระเบิดปรมาณูของโลกใบนี้ครับ ในตัวหนัง Oppenheimer ที่ Christopher Nolan ได้มีการกำกับไว้นะครับ จะแบ่งไทม์ไลน์หลักๆเป็นสามไทม์ไลน์นะครับ ไทม์ไลน์แรกก็คือไทม์ไลน์ของการวิจัยนะครับ ไทม์ไลน์ที่สองคือไทม์ไลน์หลังจากที่มีการทิ้งระเบิดปรมาณูไปแล้ว มีการใช้ระเบิดปรมาณูไปแล้ว แล้วก็ไทม์ไลน์ที่เล่าถึงก่อนหน้านี้ครับที่ Oppenheimer จะมาเข้าร่วมโครงการแมนฮัตตันนั่นเองครับ ตัวของ Christopher Nolan ไม่ได้มีการแบ่งแยกชัดเจนขนาดนั้นนะครับว่าตัวหนังที่กำลังเล่าเรื่องอยู่ณขณะนี้เนี่ยเป็นการเล่าเรื่องในไทม์ไลน์ไหนอยู่นะครับ แต่ว่าจะมีการแบ่งสีอย่างชัดเจนนะฮะ มีช่วงบางช่วงที่ใช้เป็นสีขาวดำในการเล่าเรื่องเลย แล้วก็มีบางช่วงครับที่ให้เราได้เห็นเลยว่าเออเนี่ยตัวนี้เนี่ยมันคือการเล่าเรื่องก่อนที่จะมาเป็นดรเจโรเบิร์ต Oppenheimer บิดาแห่งระเบิดปรมาณูที่ทำให้เรารู้จักกันนะครับ ตัวหนังเล่า เล่าเรื่องค่อนข้างมีชั้นเชิงอย่างมากเลยนะฮะ ที่ชอบที่สุดเลยผมว่าวิธีการเล่าเรื่องของ Christopher Nolan น่ะ เขาเล่นกับไทม์ไลน์เล่นกับช่วงเวลาในการเล่าเรื่องแทนที่จะเล่าแบบเป็นเส้นตรงธรรมดาครับ Christopher Nolan กลับใช้วิธีในการเล่ากลับไปกลับมา ทั้งๆที่มีตัวละครเยอะมากนะครับ แต่ว่าตัวของ Christopher Nolan เนี่ยใช้วิธีการเล่าสลับไทม์ไลน์แบบเนี้ยเหมือนกับ Memento ครับ ทำให้เนื้อเรื่องของ Oppenheimer ที่เป็นหนังชีวประวัติธรรมดาธรรมดาเนี่ยมีความน่าสนใจขึ้นนะครับสำหรับ Oppenheimer เรื่องนี้นะครับเป็นหนังที่ล้ำลึกมากๆนะครับ ทั้งเรื่องของด้านการแสดง ทั้งด้านการลำดับเรื่อง ทั้งด้านของบทภาพยนตร์นะครับ หนังอะไรก็ไม่รู้นะฮะคุยกันทั้งเรื่องเพื่อที่จะนำไปสู่การสร้างระเบิดปรมาณู ระเบิดปรมาณูที่มีพลังทำลายล้างมหาศาลมากนะครับ เป็นหนังที่ไม่ได้ใช้ ซี จี ไอ ในการสร้างขึ้นมาเลย แต่ก็จะนำไปสู่การพูดคุยกันที่ทำให้เราขนลุกเหมือนกับเราอยู่ในสงครามเย็นนะครับ เป็นการพูดคุยที่ทำให้เราเห็นเลยครับว่าการที่สงครามเย็นมันเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้เนี่ยมันมีความตื่นเต้น มันมีความเร้าใจ มันมีความน่ากลัวขนาดไหนจากบทพูดเพียงแค่ไม่กี่คำนะครับ ตัวละครในเรื่องนี้มีหลายตัวมากนะครับ แต่ละตัวละครก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ นักฟิสิกส์ระดับโลกทั้งนั้นเลยครับ แล้วทุกคนเนี่ยผมรู้สึกนะครับว่าเขามีช่วงเวลามี airtime ที่เป็นจุดเด่นของตัวเอง โดยเฉพาะตัวของดร. Oppenheimer ครับ เจโรเบิร์ต Oppenheimer ที่ Cillian Murphy เล่นเอาไว้เนี่ย ผมเชื่อนะครับว่าเขาคือ Oppenheimer จริงๆ ผมดูแล้วผมรู้สึกว่าทั้งสายตาแววตาจิตใจของ Cillian Murphy เนี่ยเป็น Oppenheimer ตัวจริงๆเลย หรือแม้แต่ตัวละครที่โผล่ออกมาไม่เยอะครับ อย่างตัวของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์อย่างเงี้ย ก็ออกมาแย่งซีนได้หลายๆคนเหมือนกัน โรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผมว่ามีความร้ายลึกๆอยู่นะ ถ้าใครไม่ได้เป็นสายประวัติศาสตร์ไม่ได้ศึกษาอะไรมาเลยเนี่ย อาจจะรู้สึกว่าเราดูแล้วงงๆหน่อยนะครับ แต่ว่าแนะนำอย่างหนึ่งแล้วกันนะฮะ สำหรับใครที่จะไปดู Oppenheimer เนี่ยควรที่จะศึกษาประวัติศาสตร์ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเอาไว้บ้างนะครับ เพื่อที่จะให้เราเนี่ยเข้าใจแล้วก็เป็นการเสริมความเข้าใจในเรื่องที่เขาเล่าเนี่ยได้มากขึ้น เพราะว่าตัวของ Christopher Nolan ไม่ได้มีการเล่าเท้าความไม่ได้มีการเล่าทฤษฎีนะครับว่าไอ้ฟิสิกส์ควอนตัมมันคืออะไร สงครามโลกครั้งที่สองมันเกิดขึ้นจากอะไร ทำไมเขาถึงต้องสร้างระเบิดปรมาณูขึ้นมา ทำไมโครงการแมนฮัตตันนี้ต้องถูกตั้งขึ้นมา Christopher Nolan ไม่ได้มีการกล่าวถึงตรงนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นคนดูเนี่ยจะต้องมีความรู้มีความเข้าใจระดับหนึ่งเลยอ่ะที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถดูหนังเรื่องนี้ได้สนุกมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับสำหรับ Oppenheimer เรื่องนี้นะครับทาง Film Force Review ของเราให้คะแนนอยู่ที่ เก้าจุดสี่ คะแนนครับ เอาจริงๆนะครับทุกคนครับ เก้าจุดสี่ คะแนนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นความชอบส่วนตัว แต่ว่าความชอบส่วนตัวของผมเนี่ยมันเป็นความชอบในหนังที่ทรงคุณค่าที่เราจะได้ดู Oppenheimer คือหนังเรื่องหนึ่งครับที่มีคุณค่ามากๆแล้วก็ทรงคุณค่ามากๆที่คุณที่เป็นแฟนๆภาพยนตร์เนี่ยควรจะไปดูสักครั้งในชีวิตแล้วก็ดูในโรงภาพยนตร์เพราะว่ามันจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่า skill การดูหนังของตัวคุณเองเนี่ยมันเพิ่มไปอีกเลเวลหนึ่งเพิ่มไปอีกระดับหนึ่งได้เลยนะครับในด้านเนื้อเรื่องครับเรื่องนี้ล้ำลึกมากๆนะครับในการเขียนบทภาพยนตร์ขึ้นมาเขียนบทให้ตัวละครพูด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 สร้างระเบิดปรมาณูสร้างระเบิดที่เป็นแบบจำลองระเบิดปรมาณูครับที่มีการแตกตัวของอะตอมสร้างระเบิดขึ้นมาในการใช้ทฤษฎีนิวเคลียร์ฟิวชันในการใช้ทฤษฎี Chain Reaction สร้างตรงนั้นขึ้นมาให้เราเห็นภาพว่า Oppenheimer เห็นภาพแบบไหนให้คนดูอย่างเราเนี่ยไม่ได้เข้าใจหรอกครับว่าไอ้จริงๆแล้วระเบิดปรมาณูมันออกมาเป็นรูปแบบไหนแต่ Christopher Nolan สามารถเขียนบทเพื่อที่จะให้เราได้เห็นภาพนั้นขึ้นมาได้ครับไม่น่าเชื่อนะฮะว่าจะมีคนที่สร้างระเบิดขึ้นมาจริงๆลูกหนึ่ง แล้วแทนที่มันจะเป็นฉากจบที่สวยงามอะไรแบบนั้นอ่ะ มันกลับนำไปสู่ฉากคุยกันซึ่งเป็นการคุยกันถกเถียงกันไปถกเถียงกันมาสืบคดีสืบกันไปสืบกันมาเนี่ยให้เรารู้สึกสนุกได้ขนาดนี้นะครับด้านบทภาพยนตร์ด้านเนื้อเรื่องผมให้คะแนนอยู่ที่สิบเต็มเลยครับในด้านเทคนิคการผลิตนะฮะเรื่องนี้ถ้านับ ซี จี ไม่ต้องไปนับครับ ซี จี เรื่องนี้เขาบอกไม่ได้ใช้เลย ซี จี ไอ ไม่ได้ใช้เลย แล้วผมก็ไม่เห็นว่ามันใช้ด้วย ใช้วิธีการเป็น เป็น Special Effect ในการแต่งหน้า Effect เป็น Special Effect ในการถ่ายทำ เขาใช้วิธีการสร้างขึ้นมาจริงๆ ตามแบบฉบับของ Christopher Nolan นะครับ ที่เขาชอบจะสร้างของจริงขึ้นมา อย่างหนังเรื่องก่อนหน้านี้อย่าง Tenet แกก็เอาเครื่องบินจริงๆ มันระเบิดจริงๆ แล้วชนเข้าไปในโรงเก็บเครื่องบินจริงๆ เรื่องนี้เหมือนกันครับ Christopher Nolan สร้างเป็นแบบจำลองระเบิดปรมาณูขึ้นมาจริงๆครับ ให้คนดูอย่างเราเนี่ย อย่างที่บอกไปได้เห็นภาพเดียวกับ Oppenheimer ครับ Oppenheimer แกเป็นนักฟิสิกส์จริงไหม เพราะฉะนั้นวิธีการมองสสารที่อยู่บนโลกของ Oppenheimer เนี่ย มันจะไม่เหมือนกับคนทั่วไปครับ เหมือนกันครับ เหมือนกับเรานี่แหละ เราเป็นคนธรรมดาครับ เราจะไปมองเห็นมุมมองเดียวกับ Oppenheimer เป็นไปไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้น Christopher Nolan ใช้วิธีการสร้าง เป็นสสารขึ้นมา ให้เราได้เห็นและเข้าใจเปรียบเสมือนว่าสิ่งที่เรากำลังดูผ่านจอภาพยนตร์อยู่เนี่ย คือระเบิดปรมาณูจริงๆ คือปรากฏการณ์ nuclear fission จริงๆ คือปรากฏการณ์ chain reaction ที่มันเกิดขึ้นจริงๆ นี่แหละครับที่ Christopher Nolan นำเสนอออกมาในเทคนิคการผลิตแบบนี้ครับ ด้าน ซี จี ขอตัดคะแนนครับ เพราะว่ามันไม่มี แต่ว่าวิธีการลำดับเรื่องที่ใช้อยู่ในเรื่องเนี่ยเป็นวิธีการลำดับที่ล้ำลึกมากๆนะครับ ด้านเทคนิคการผลิตผมให้คะแนนอยู่ที่ เก้า คะแนนเลยครับ ด้านการสวมบทบาทเรื่องนี้ไม่ขอพูดถึงเลยนะฮะ ไม่มีข้อเสียข้อติใดๆเลย ในขณะที่ตัวละครเยอะขนาดนี้ มีนักฟิสิกส์ มีนักวิทยาศาสตร์ที่ชื่อจำยากมากขนาดนี้ นักแสดงทุกคนกลับมี airtime มีบทเด่น มีความเป็นตัวของตัวเองใส่อยู่ในเรื่องนั้นด้วย ใส่เข้าไปอยู่ในเรื่อง แต่ว่าไม่ทำให้ตัวเองดูเด่นเกินไป ไม่ทำให้ตัวเองดูด้อยเกินไปจนโดนกลบหมด ตัวของ Oppenheimer เองก็มีจุดเด่นของตัวเอง ในขณะเดียวกันที่มีตัวละครอื่นเสริมเข้ามา ตัวละครนั้นก็ไม่ใช่ว่าแย่งซีนไปทั้งหมดครับ กลับไหลรื่นกลืนไปเป็นเนื้อเรื่องเดียวกันกับ Oppenheimer ได้ครับ ทุกคนมีจุดเด่นของตัวเอง ทุกคนมี airtime ของตัวเอง ทุกคนแสดงได้สุดยอดในแบบของตัวเองเต็มที่จริงๆนะครับ สำหรับด้านการสวมบทบาทผมให้คะแนนอยู่ที่ สิบ เต็มเลยครับ ด้านความประทับใจอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ผมไม่นึกเหมือนกันนะครับว่าการที่ได้ดูหนังที่มีคนเถียงกันนะคนเถียงกันไปคนเถียงกันมาพูดคุยในมุมมองของตัวเองคุยกันไปคุยกันมาให้เรารู้สึกว่าเราเกลียดตัวละครนี้ขึ้นมาจับใจเลยให้เรารู้สึกชอบตัวละครนี้ขึ้นมาจับใจเลยให้เรารู้สึกเข้าใจอารมณ์ของตัวละครนี้ในยุคสมัยที่มีสงครามเกิดขึ้นตรงนั้นเนี่ยให้เราได้เข้าใจว่าเอ้ยในยุคสมัยที่มีวิทยาการไม่ได้ล้ำสมัยเหมือนในสมัยนี้เนี่ยแต่ว่าเราสามารถที่จะตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจทั้งๆที่เราก็รู้ประวัติศาสตร์อยู่บางส่วนแล้วนะครับเรารู้อยู่แล้วว่า Oppenheimer เขาสร้างสำเร็จจริงๆแต่ว่า ความประทับใจที่มันเกิดขึ้นคือวิธีการลำดับเรื่องที่ Christopher Nolan ได้ใส่เอาไว้นี่แหละครับทำให้เรารู้สึกว่าทุกครั้งที่เขาทำใกล้ๆจะสำเร็จเนี่ยทำไมทำไมทั้งๆที่เรารู้ประวัติศาสตร์อยู่แล้วเรารู้สึกว่ามันเกือบจะไม่สำเร็จทำไมเขาทำให้เรารู้สึกแบบนั้นได้นี่คือความประทับใจที่มันเกิดขึ้นครับความประทับใจนี้ถึงแม้จะเป็นฉากพูดคุยกันธรรมดาธรรมดาเป็นฉากเถียงกันไปเถียงกันมาธรรมดาธรรมดาแต่มันทำให้ผมรู้สึกว่าน้ำตาเราซึมน้ำตาเราไหลขึ้นมาได้ ผมรู้สึกว่าถ้าผมไปอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นน่ะแล้วสงครามที่มันเกิดขึ้นมันเป็นสงครามประสาทมันเป็นสงครามจิตวิทยามันเป็นสงครามเย็นถ้าเราพูดอะไรผิดไปสักนิดนึงเนี่ยมันอาจจะก่อให้เกิดสงครามโลกขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่ง นี่คือความประทับใจที่มันเกิดขึ้นนะครับสำหรับ Oppenheimer เพราะฉะนั้นด้านความประทับใจผมให้คะแนนอยู่ที่สิบเต็มเลยครับ และด้านความสนุกนะครับเรื่องนี้ความสนุกอาจจะไม่ค่อยตรงใจใครหลายๆคนโดยเฉพาะคนที่ไม่ใช่คอประวัติศาสตร์นะครับคนที่รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเราต้องดูเรื่องนี้ด้วยคนที่รู้สึกว่าเอ๊ะเราจะดูเรื่องนี้รู้เรื่องหรือเปล่าคนที่ไม่ได้มีศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับฟิสิกส์วิทยาศาสตร์ฟิสิกส์ควอนตัมวิชาเคมีหรือว่าเรื่องของสงครามโลกครั้งที่สองมาเลยเนี่ยเรื่องนี้ผมว่าไม่ใช่แนวของคุณแน่นอนตัดออกไปได้เลยแต่ว่าสำหรับใครที่อยากจะไปดูภาพยนตร์ชีวประวัติที่ดีที่สุดเรื่องหนึ่งบนโลกใบนี้นะผมว่าเนี่ยอันเนี้ยคือตัวอย่างของหนังทรงคุณค่าของหนังชีวประวัติของบิดาแห่งระเบิดปรมาณูคนที่ได้ชื่อว่าเป็นคนที่ฆ่าชีวิตหลายล้านคนด้วยวิทยาการที่เขาเป็นผู้สร้างขึ้นมาและเป็นผู้ที่สร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับโลกใบนี้อย่างเจโรเบิร์ตออปเพนไฮเมอร์เรื่องเนี้ยผมว่าตรงใจแน่นอนไม่น่าเชื่อนะครับว่าวันที่ผมไปดูเนี่ยมันเป็นรอบแรกนะครับ ผมไม่รู้ว่าคนที่ไปดู Oppenheimer ไปดูด้วยเหตุผลอะไร แต่ว่าผมว่าหลักๆเลยอาจจะไปดูเพราะชื่อผู้กำกับอย่าง Christopher Nolan แต่คนไปดูในรอบที่ผมไปดูตอนนั้นน่ะคือคนดูเต็มโรงจริงๆนะครับในด้านความสนุกโดยส่วนตัวแล้วผมให้คะแนนอยู่ที่แปดคะแนนครับรวมๆแล้วนะครับทาง Film Forces Review ของเราให้คะแนนอยู่ที่ เก้าจุดสี่ คะแนนครับ เชื่อไหมครับคุณผู้ฟังครับเราอะรู้ประวัติศาสตร์อยู่แล้วบางส่วนนะครับแต่ว่าการที่ได้ดูการขยายความในมุมมองของ Christopher Nolan เพิ่มเติมไปเนี่ยมันทำให้เราเหมือนกับย้อนเวลาไปให้เราเหมือนนั่ง time machine กลับไปสู่ยุคสมัยของสงครามโลกครั้งที่สองตรงนั้นให้เรากลับไปในจุดที่มีการสร้างระเบิดปรมาณูขึ้นมาตรงนั้นให้เราเข้าใจเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในช่วงนั้นทั้งหมดว่า Oppenheimer ต้องเจอกับวิกฤตอะไรบ้างในชีวิตของเขาในช่วงที่เขาสร้างระเบิดปรมาณูขึ้นมาและในขณะที่เขาสร้างขึ้นมาสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเขายังถูกกล่าวหาอีกครับว่าเขาเนี่ยเป็นคอมมิวนิสต์เราเข้าใจอารมณ์ตรงนั้นครับว่าเขาเนี่ยเป็นคนหนึ่งนะที่ถูกสร้างชื่อถูกจารึกชื่อไว้ว่าเป็นผู้ที่สร้างวิทยาการที่เปลี่ยนโลกแต่กลับเป็นคนที่โดนหักหลัง หักหลังจากคนที่เขาบอกว่าเป็นคนที่สนิทด้วย โดนหักหลังจากเพื่อนสนิทของเขาอย่างเงี้ย ทุกคนมาลุมถึงเขาเป็นเหมือนแร้งมาจิกกินศพของเขาอะแต่พอเขาจิกกินเขาได้ผลประโยชน์จาก Oppenheimer จนหนำใจแล้วเนี่ย เขาก็จะกลับมาหา Oppenheimer เพื่อที่จะมาจับมือและยินดีกับ Oppenheimer อีกครั้งหนึ่ง สิ่งที่ Cillian Murphy แสดงออกมาให้เราได้เห็นในบทของเจโรเบิร์ต Oppenheimer คือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่า มนุษย์เราอะมนุษย์เราเนี่ยแต่ละคนเนี่ย เขาไม่ได้ ไม่ได้เจอหน้ากันแล้วก็รู้สึกดีกับเราทุกคนนะ ทุกคนใส่หน้ากากเข้าหาเรานะ เชื่อไหมครับว่าแต่ละคนน่ะแทบไว้ใจไม่ได้เลยในชีวิตของ Oppenheimer มีเพียงครอบครัวครับที่คอย support คอยอยู่ข้างๆ Oppenheimer ไม่ว่าจะทุกข์ไม่ว่าจะสุข ไม่ว่าจะเศร้าแค่ไหนก็ตาม และผมได้เห็นนะครับสภาวะจิตของผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นความตายฮะที่ได้ไปฆ่าชีวิตของคนหลายล้านคน จากการเป็นผู้นำโครงการแมนฮัตตันเนี่ย เขาเห็นภาพของคนที่แสดงความยินดีกับเขา เป็นแบบไหน นี่คือสิ่งที่คริสโตเฟอร์โนแลนสร้างออกมาและนำเสนอออกมาให้เราได้เห็นนะครับสำหรับเรื่องนี้ถ้าเปรียบเทียบเป็นอาหารแล้วผมว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นยาชั้นดีเลย ยาชั้นดีสำหรับคนที่อยากจะเข้าไปดูเพื่อที่จะไปสำรวจจิตใจของตัวเองนะ ว่าจิตใจของเราเนี่ยอยู่ในสภาวะแบบไหน แต่ ไม่ใช่หนังที่เหมาะกับทุกคนแน่นอน เฉพาะคนที่เป็นสายดูหนังแล้วต้องคิดตามตลอดทั้งเรื่อง ใครที่เป็นคนที่ชอบดูหนังแบบนี้ ผมว่าเรื่องนี้คือหนังที่เหมาะกับคุณแน่นอนนะครับ อยู่ที่คุณแล้วนะครับว่าจะดูหรือไม่ดูกับ Oppenheimer
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel